สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูจะมาทำสื่อการสอน อี พี สอง นะคะ อี พี สอง จะเป็นการทบทวนความรู้เดิมก็คือองค์ประกอบของภาษา C เบื้องต้น แล้วก็การใช้ฟังก์ชัน printf สำหรับแสดงผลทางหน้าจอนะคะและสำหรับท้ายคลิปของ อี พี สอง กับ อี พี สาม จะมีแบบฝึกที่อยู่ท้ายคลิปนะคะ ให้นักเรียนใช้ฟังก์ชัน printf ในการทักทายเช่น hello how are you หรือเขียนชื่อตัวเองชื่อแล้วก็ชื่อเล่นนะปฏิบัติที่หนึ่งส่วนแบบฝึกปฏิบัติที่สองการใช้คำสั่ง scanf ก็จะเป็นในเรื่องของถามชื่อตอบชื่อถามอายุตอบอายุง่ายๆคุณครูคิดว่านักเรียนทุกคนคงทำได้ไม่ยากแน่นอนเพราะว่าเราเรียนในห้องแล้วแล้วมีนักเรียนหลายคนถามคุณครูว่าถ้าอย่างใบงานที่หนึ่งกับที่สองบางคนที่เรียนในห้องส่งแล้วต้องทำส่งในกลุ่มเฟซอีกไหมคุณครูบอกไม่ต้องค่ะคุณครูมีหลักฐานการแสดงว่าคุณครูได้ลงคะแนนให้เรียบร้อยแล้วใครที่ส่งในห้องแล้วไม่ต้องมาส่งตรงนี้อีกอันนี้เฉพาะสำหรับนักเรียนที่ไม่มาโรงเรียนแล้วก็ไม่เข้าห้องเรียนอาจจะไม่รู้เรื่องที่คุณครูสอนคุณครูก็ทำสื่อการสอนอันนี้เสริมเพิ่มเติมให้อย่าลืมเข้าไปศึกษาถ้าไม่เข้าใจตรงไหนให้ดูหลายๆรอบนะคะโชคดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็พบกับ อี พี สอง นะคะ ก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมภาษา C เบื้องต้น นักเรียนเปิดหน้าเครื่องคอมพิวเตอร์ปุ๊บ นักเรียนก็จะเห็นหน้าจอคอมพิวเตอร์มีไอคอนที่ชื่อว่า Dev C อยู่บนหน้าจอเลยนะ ดับเบิลคลิกขึ้นมาค่ะ องค์ประกอบภาษา C เมื่อ อี พี ที่หนึ่งคุณครูก็ได้อธิบายไปแล้วว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ วันนี้จะเข้าไปใช้งานโปรแกรมกันเลยนะ วิธีการเข้าใช้งานครั้งแรกเราก็จะไปเมนูไฟล์ เลือกคำสั่ง new แล้วก็ source file นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วน body ส่วนของทำงาน การทำงานครั้งแรกของโปรแกรมนะคะ หน้าจอของนักเรียนตรงนี้ก็จะเป็น untitled นะคะ ก็คือยังไม่มีชื่อ เดี๋ยวเราจะลองพิมพ์งานไปสักพักหนึ่ง อี พี หนึ่งคุณครูได้แนะนำไปแล้วเริ่มต้นโปรแกรม ภาษา C มี สาม ส่วนจำได้ไหมคะ ส่วนที่ หนึ่ง ก็คือส่วนของ header ส่วนหัว ก็จะเริ่มต้นด้วยเครื่องหมาย sharp ใช่ไหมคะ include I N C L U D E include นะคะ แล้วก็ไปใส่เครื่องหมายสามเหลี่ยม เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า เขาเรียกว่าเครื่องหมาย directory นะคะ stdio.h std มาจากคำว่า standard io คือ input output h ก็คือการเรียกใช้ไฟล์มาประกอบกัน ส่วนต่อไปก็ส่วนของ main function ในนี้เราก็จะใส่เป็น int main นะคะ เป็นส่วนที่สอง main function แล้วส่วนที่สามก็คือส่วนตัวโปรแกรมจำได้ไหมคะ ส่วนตัวโปรแกรมจะต้องประกอบด้วยเครื่องหมายวงเล็บปีกาเปิดปีกาปิดนะคะ วันนี้คุณครูจะทบทวนเรื่องของคำสั่ง printf printf ก็คือฟังก์ชันใช้แสดงผลทางจอภาพนะ printf printf แสดงอะไรบ้างนะ อี พี หนึ่ง เราให้แสดงข้อความ hello how are you ใช่ไหมอ่าข้อความที่ต้องการแสดงจะต้องอยู่ภายในเครื่องหมายวงเล็บทุกบรรทัดต้องจบด้วยเซมิโคลอนนะคะ ข้อความที่ต้องการให้แสดงก็จะต้องอยู่ในเครื่องหมายคำพูด Hello how are you ปึ๊บ อันนี้ทบทวนความรู้เดิมเมื่อ อี พี ที่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะทำการ compile compile ก็คือการแปลงโปรแกรมหรือพูดง่ายๆก็คือการให้หาข้อผิดพลาดของโปรแกรมนั่นเองไปเมนู Execute Compile หรือ เอฟ เก้า นะ ตัวนี้เขาจะบังคับให้เราเซฟอัตโนมัติ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ตอนแรกเลย เราชื่อ Untitled เรายังไม่มีชื่อ ตรงนี้ให้ลบทิ้งไป เราก็จะมาใส่ชื่อ สมมติว่าคุณครูจะใช้ชื่อไฟล์ว่า hello dot c นะคะ เราก็จะใช้นามสกุล .c คือการกำหนดชื่อไฟล์ ชื่อไฟล์ต้องขึ้นต้นด้วยภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษอะไรก็ได้ ตัวพิมพ์เล็กหรือตัวพิมพ์ใหญ่ก็ได้ ขอต้องเป็นภาษาอังกฤษ ห้ามขึ้นต้นด้วยตัวเอ่อเครื่องหมายอักขระหรือตัวเลขห้ามเลยนะคะ ต้องเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มีนามสกุล .c เท่านั้นนะคะ หรือบางเวอร์ชั่นก็จะใช้เป็น .cpp ได้นะคะ นี่ครูก็จะเลือกที่เก็บ อ่าครูก็จะมาเก็บไว้ในไดรฟ์ E แล้วก็สื่อการสอน แล้วก็ตอบเซฟไป ครั้งแรกที่เราทำงานเมื่อ compile เครื่องก็จะบังคับให้เราเซฟนะ เมื่อเรา compile เสร็จแล้ว ถ้าโปรแกรมมีสิ่งผิดพลาดก็จะขึ้นบรรทัดสีแดงๆ ให้เรา เห็นขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ไข แต่ในกรณีแบบนี้ ก็จะ ถือว่าไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะคะ บางเวอร์ชันบางเครื่องก็จะขึ้นเป็น pop-up หน้าจอ pop-up ขึ้นมาว่า compile complete นั่นเองก็คือเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็คือการรันนะคะ การรันก็มาที่เมนูที่เดิมนะคะ execute ก็คือแล้วก็คลิกปุ่ม run เราก็จะสังเกตเห็นว่าเราจะเห็น output ของเรา เมื่อกี้เราเขียน output หนึ่งบรรทัดนะคะ Hello how are you มันก็จะขึ้นว่า Hello how are you นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ตรงนี้เราเขียนให้เขาแสดงถูกไหมคะ ตรงนี้ก็คือ output ที่เขาแสดงขึ้นมาหนึ่งบรรทัด Hello how are you แค่แค่นั้นเอง นี่คือโปรแกรมก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้ แต่ว่าบางเวอร์ชั่นที่เวอร์ชั่นเก่ากว่านี้นะล้าหลังย้อนกลับไปอาจจะเป็นเวอร์ชั่นสี่กว่าอะไรเงี้ยเขาจะไม่ขึ้นแบบนี้จนถ้าเราไม่ใส่คำสั่ง getch แบบเนี้ย เห็นไหมคะ เราจะต้องใส่คำสั่ง getch ให้เขาเขาถึงจะขึ้น แต่ว่าของคุณครูเวอร์ชันห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ก็คือไม่ต้องใส่ getch ก็ขึ้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนบางคนจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไม อันนี้ใส่นี่ไม่ใส่เพราะว่าแต่ละเครื่องที่ดาวน์โหลดโปรแกรมมามันก็จะไม่เท่ากัน มีการเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมอะไรก็แล้วแต่นักเรียนจะต้องไป compile นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ถ้านักเรียนไม่ใช้เมนูตรงนี้นักเรียนสามารถใช้คำสั่ง compile ที่ toolbar แถบเครื่องมือ นี่ก็คือการ compile เมื่อ compile เสร็จปุ๊บนักเรียนก็สามารถคลิก run หรือ ปุ่มสุดท้ายที่อยู่ติดติดกันตัวที่สามเนี่ย ตัวนี้จะเป็น compile and run พูดง่ายๆว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะคะ นักเรียนสามารถกดตัวนี้ได้เลยก็จะได้ทั้ง compile และ run เห็นไหมคะ กดทีเดียวปุ๊บก็จะ compile ให้เราพร้อมแล้วก็ run พร้อมเลย อันนี้คือที่เราเรียนไปเมื่อ ครั้งที่แล้วนะคะ อันนี้ ข้อที่หนึ่งนะใบงานอันที่หนึ่งเนี่ย คุณครูให้นักเรียนได้พิมพ์ทักทายแล้วก็ใส่ ใส่ชื่อชื่อชื่อจริงแล้วก็ชื่อเล่นนะ ในกรณีที่เราต้องการ ให้เพิ่มอีก เพิ่มข้อความอีกหนึ่งบรรทัด ปกติเราก็จะใช้ printf ใช่ไหมคะอ่า printf เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมเลย ใส่ เครื่องหมาย คำพูดเข้าไปข้างในปึ๊บ My name is อ่าสมมติว่านักเรียนชื่อ patcharanun number five my name is patcharanun number five นะ เดี๋ยวคุณครูจะลอง run ดูนะคะอ่าเราก็ไป compile and run ได้เลยหรือ เอฟ สิบเอ็ด นะคะ ก็ปึ๊บก็คลิกเข้าไป อย่างเครื่องของครูจะเป็น เอฟ สิบเอ็ด ถ้าเป็นเครื่อง พี ซี ที่โรงเรียนก็จะเป็น เอฟ เก้า นะคะ อ่านักเรียนสงสัยไหมคะว่า เอ๊ะ เราเขียนโปรแกรมไปแล้วสองบรรทัด เห็นไหมเนี่ย เราเขียนโปรแกรมอันนี้คือบรรทัดที่หนึ่ง อันนี้คือบรรทัดที่ที่สอง แต่ว่าทำไม output output ออกมาแล้วมันอยู่บรรทัดเดียวกันนะ มันไม่ขึ้นสองบรรทัดอย่างที่เราต้องการอ่าจำได้ไหมคะคำสั่งขึ้นบรรทัดใหม่คืออะไรเอ่ยอ่ะเดี๋ยวเราจะปิดหน้าจอ output ไปก่อน ก็คือคลิกกากบาทของ output ไปเลยนะ ก็คือ backslash n backslash n ใช้ในการขึ้นบรรทัดใหม่ เมื่อกี้เราเติม backslash n ไปแล้วนะคะ คอยดูว่าจะขึ้นบรรทัดใหม่จริงไหม เราอยากรู้แล้วก็ไป compile and run นะคะปึ๊บ อ่า ใช่ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นคำสั่ง backslash n คำสั่ง backslash n คือคำสั่งให้โปรแกรมขึ้นบรรทัดใหม่นะ งานชิ้นที่หนึ่งครั้งแรกที่คุณครูให้ทำคือบรรทัดที่สามให้นักเรียนแนะนำชื่อเล่น คุณครูก็ได้สอนวิธีการคัดลอกแล้วในกรณีที่โปรแกรมเนี่ยมีการให้ทำงานเยอะๆหลายบรรทัด หลายคนก็อาจจะพิมพ์กลัวพิมพ์ผิดนู่นนี่นั่นนะคะ นักเรียนก็dark พื้นที่คลิกเมาส์ปุ่มขวาเลือก Copy ได้เลยนะคะ หรือจะกดปุ่ม Ctrl V ก็ได้ คลิกขวาแล้วก็เลือกคำสั่ง Ctrl V คือวางเพจวางนี่แหละนะคะ แล้วนักเรียนก็ไปใส่แก้ไขแค่ข้างใน My nickname is อ่า สมมติว่า นักเรียนชื่อเล่นชื่อว่าอะไรใส่ไป แค่นี้เองนะคะปึ๊บ run ออกมา compile and run เหมือนเดิมนะคะ compile and run ก็จะได้แล้ว อ่า บังเอิญคือต้องการให้โชว์สามบรรทัด แต่โชว์สองบรรทัดนึกภาพออกไหมคะนี่เราก็จะต้องไปใส่ backslash n อ่า คราวนี้ backslash n ก็คือคำสั่งให้ขึ้นบรรทัดใหม่ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า output ของนักเรียนโชว์สามบรรทัดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าคุณครูสอนอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ให้ข้อความไม่ได้ชิดซ้าย คือขยับไปข้างหน้าคล้ายๆกับการกดปุ่มแท็บ นักเรียนหลายคนคงจะจำได้เนาะ เดี๋ยวคุณครูจะปิดหน้าจอนี้ไปก่อน คำสั่งอันนั้นคือ backslash t เห็นไหมคะ backslash t คืออะไรคะ T มาจากแท็บเหมือนกับการย่อหน้า ใส่ backslash T เข้าไปกดปุ่มแท็บย่อหน้า เราจะไป compile and run อีกรอบหนึ่ง นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าจากเมื่อกี้เนี่ย งานเรามันชิดซ้ายอยู่ เห็นไหม งานเรามันชิดซ้าย มันปุ๊บมันก็เป็นเหมือนกับการกดปุ่มแท็บย่อหน้า มันก็จะทำให้งานเราสวยยิ่งขึ้น Hello how are you my name is patcharanun my nickname is Team แบบนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้คืองานชิ้นที่หนึ่งนักเรียนก็เซฟได้เลยคราวนี้เรื่องของการแคปหน้าจอหลายคนแคปหน้าจอไม่เป็นทำไมคุณครูต้องให้แคปหน้าจอส่งนะคะ คุณครูต้องการเห็นโครงสร้างโปรแกรมกับ Input Output เนี่ยชัดๆนะคะ วิธีการแคปหน้าจอก็คือนักเรียนกดปุ่ม Print Screen Print Screen ที่บนแป้นคีย์บอร์ด แล้วนักเรียนก็ไปเปิดโปรแกรม Paint Paint ที่นักเรียนเคยวาดรูปไปที่ Accessory ไปหา Accessory ให้เจอในเครื่องของนักเรียน หรือใครถนัดไปตัดต่อที่ Photoshop ก็ไปเปิด Photoshop ออกมา แต่คุณครูว่าโปรแกรม Paint นี่ง่ายสุดละนะ นี่คือโปรแกรม Paint เมื่อเปิดโปรแกรม Paint ขึ้นมา ให้นักเรียนสังเกตบน บนซ้ายมือจะมีเพจแปลว่าวางนะปึ๊บนักเรียนคลิกปุ่มนี้ได้เลยนะคะ แล้วหน้าจอภาษา C ของนักเรียนก็จะออกมาวางแบบนี้ เมื่อวางเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนคลิกปุ่ม select บนซ้ายมือใกล้ๆกันคำว่า select แปลว่าการเลือกเลือกนะคะ นักเรียนลากคลุมพื้นที่เอาแค่นี้ค่ะ ไม่ต้องเอาเยอะนะ ไม่ต้องเอาเยอะนะคะ เมื่อเลือกได้แล้วปุ่ม crop คลิกที่ปุ่ม crop จะอยู่ใกล้กับปุ่ม select นะคลิกที่ปุ่ม crop crop แปลว่าการตัดเห็นไหมคะ crop แปลว่าการตัดปึ๊บตัดเอาแค่นี้นะคะ หลังจากนั้นก็ไปเมนูไฟล์ ไปเมนูไฟล์เลือก Save As เป็น Picture JPEG Picture นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อ นักเรียนจะใส่ชื่ออะไรก็แล้วแต่ใส่เข้าไปเลย ใส่เสร็จแล้วก็เซฟนะเซฟเรียบร้อยนะ นี่เวลานักเรียนจะส่งงานนะนักเรียนก็เข้าไปที่ Facebook ของตัวเอง นักเรียนที่คุณครูตั้งกลุ่มเอาไว้ให้ ทุกห้องจะมีกลุ่มของตัวเองเอาไว้สำหรับส่งงานอยู่แล้วนะคะ ถึงขั้นตอนนี้ นักเรียนก็ไปที่กลุ่มของตัวเองสมมติว่าหกทับเก้าอ่าครูสมมติจะเข้าไปที่หกทับเก้านะ นักเรียนก็ไปหากลุ่มของตัวเองหกทับเก้าให้เจอนะคะ ห้องใครห้องเขาอย่าไปส่งผิดห้องนะคะ นักเรียนเข้ามาในห้องของตัวเองเรียบร้อยแล้ว อ่าเราจะเห็นสมาชิกส่งงานเยอะแยะเลยเนาะ นักเรียนก็เข้ามา ปึ๊บ แล้วก็ไปเลือกรูปภาพ and video นะคะ เมื่อกี้เราเซฟเอาไว้ที่ไหนวิดีโอตัดต่อนักเรียนไปเลือกรูปออกมา แล้วนักเรียนก็ แจ้งคุณครูว่างาน งานปฏิบัติที่หนึ่งนส patcharanun kulworapisit เลขที่ห้าอ่าเรียบร้อยแค่นี้ก็คลิกโพสต์ส่งได้เลยนะคะนี่เป็นการเสร็จเรียบร้อยอันนี้คือขั้นตอนการส่งงานในกลุ่มของนักเรียน คุณครูก็จะเห็นหน้าจอชัดเจนตรงเนี้ยในกรณีนักเรียนที่บ้านไม่มีอินเทอร์เน็ตเครื่อง พี ซี ไม่มีอินเทอร์เน็ตเนาะเพราะว่าคุณครูเคยบอกว่าภาษา C ไม่ต้องใช้เน็ตก็ได้ ก็ให้นักเรียนใช้โทรศัพท์ของนักเรียนถ่ายรูป Input Output ชัดๆแบบนี้แล้วก็โพสต์ลงแล้วก็หมายเหตุแจ้งคุณครูว่าที่บ้านไม่มีอินเทอร์เน็ตเวลาคุณครูตรวจงานครูจะดูชื่อนามชื่อเลขที่ว่าอันนี้เป็นของนักเรียนจริงหรือเปล่านะอย่าไปฝากเพื่อนทำนะต้องให้ทำด้วยตนเองเพราะว่าเวลาสอบปฏิบัติจะสอบไม่ได้นะสำหรับ อี พี ที่สองในเรื่องของงานชิ้นที่หนึ่ง คุณครูก็จะจบแค่นี้นะคะเดี๋ยวต่อไปก็ คุณครูจะยกตัวอย่างงานชิ้นที่สองนะคะสำหรับ อี พี นี้ครูขอจบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ